เพิ่งเขาดงจ้า
อืมดอกนี้งามเนาะ
จ้า มีอีกจ้า ผึ้งข้าวดง
อืม
อีกจุ่มหนึ่งจ้า ผึ้งข้าวดงจ้า เห็ดผึ้งไข่จ้า จ้าจุ่มหนึ่งนะจ้า ตัวนั้นอ้าวบาทนี้เอาเห็ดกอใหญ่นะจ้าดอกแรกเลยที่นี่จ้า นี่ผึ้งขาลายจ้า
ขาลายยักษ์หม่องเก่าเจ้าประจำเฮาครับ
ผึ้งข้าวดงแล้วก็มาผึ้งแดงข้ามจ้า เห็ดผึ้งทหารจ้า
ดอก ดอกตูมปะเนาะ
สงสัยสีสีเขียวเนาะเพิ่นเลยคือเอิ้นเห็ดผึ้งทหาร
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบกับน้องหนึ่งกับไอวินวินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ้านวินกับน้องหนึ่งในเช้าวันที่เท่าใดมื้อนี้
ในเสาร์วันจันทร์เนาะจ้าตรงกับวันที่สิบเก้าเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ล่ะจ้า
ครับมื้อนี้ก็เข้ามาพิกัดป่าหนองแปกนะครับอยู่ในเขตบ้านหนองแปกตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จุดมุ่งหมายก็มาหาเห็ดเด้อเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า
ว่าสิพยายามปลาก็บ่ได้ยามครับเฝ้าเขามาหาเห็ดก่อนครับเพราะว่าน้ำลดแห้งแล้วมื้อนี้ครับ อากาศก็ยังมืดครึ้มอยู่เนาะ
จ้า
เอาไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเห็ดหยังแหน่ครับในเช้ามื้อนี้ครับ
เห็ดผึ่งแดงข้ามเนาะจ้า
อ่า ดอกแรกแหกมานของเฮาครับ
นี่ขาเพิ่นมักจังซี่ล่ะไอ้วินพูดน่ะ
นี่แหละครับให้เบิ่งชัดๆที่มาผึ้งแดงขาหาง
แต่ว่ากะปาดออกเบิดเนาะเนาๆเนาๆเฮาก็บ่เอาไปนำ
นี่ครับ ต่อมาก็ไฮไลท์
นางเอกของเฮาเนาะ
ในช่วงนี้ครับ เอาทีละช็อตครับเห็นลายดอกอยู่อยู่หมู่นี่
เอ้า
เห็นแล้วครับเริ่มเข้ามาก็ เห็นแล้วเนาะ
จ้า นี่อีกจ้า ฝนตกเพิ่นใส่เพิ่นขาเริ่มเป็นกวงๆเนาะ ย้ายกันมาอยู่จ้ามื้อนี้ อืมขาเพิ่น นี่จ้า ตัวนี้ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่น
อีกดอกนึงจ้า นี่พึ่งเขาจ้า
มันนี้ยังมีจูมอยู่นะน้องหนึ่ง
จ้า
สวยงามเหมือนเดิม
ขาเถอะขาเพิ่นขาหักไหมเนาะ อีกดอกหนึ่งจ้า
นี่นี่
จ้า
ขาหักขาพับไป
<laughs>
แต่ว่ายังแข็งอยู่เลยเนาะ
จ้ายังงามอยู่
ทองขาวคือเก่าอยู่
นี่ โอ้ย ขาวเลย
ดีน้องหนึ่ง
ว่าแต่สิเบิดแล้วเนาะ
แม่น
เริ่มบานเนาะวันนี้เนาะ
แม่นเพราะว่า
แต่ว่าก็แข็งดีอยู่จ้ะ
ฝนอันนี้แห้งครับ
หลายมือแล้วเนาะเก็บอยู่นี่เนาะ
มีอีกช่วงหนึ่งบ่น้องหนึ่งสิออกอีกอยู่แม่นบ่
จ้ะรอลุ้นกันเบิ่งเนาะจ้ะ
ช่วงหนาวๆเนี่ยเพิ่นก็เป็นว่าคือทุกปีหลังสิแตกๆเนาะ
แม่น
ช่วงลมบ่อยๆครับ ผึ้งข้าวดง
นี่อีกจ้ะ สองดอกจ้ะมื้อนี้
มา
อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ ตัวนี้งามแฮงเนาะ
แม่น นี่แหละนะครับสภาพไม้ที่เฮ็ดผึ้งข้าวดงผึ้งแดงข้ามออกนะครับเนาะ ทางฝั่งป่าน้องแปลก ไปหากันไปเรื่อยๆอีกครับ เวลายังเหลืออีกหลายอยู่ครับลุ้นนำกันครับ
มาเฮ็ดผึ้งแดงข้ามจ้าบัดนี้ ผึ้งเขาดงจ้า มาเฮ็ดผึ้งไข่เนาะจ้าบัดนี้ ดอกนั้นพกไว้เนาะ มาเฮ็ดผึ้งเขาดงจ้าบัดนี้
เห็ดผึ้งไข่อยู่น้องหนึ่ง
จ้า
มีสูนดอกหน่อยเพิ่นเด้อ
จ้า
ปกไว้ในเด้อดอกน้อยๆดอกแรกของมื้อนี้บ่นี่
จ้า โอ้ยอยู่นี่สี่ดอกเด้อ
ผึ้งขาลายนี่ครับ
นี่ ไปล่ะ คือบ่ขึ้นนอกบาดเนี่ยโอ้ยข้าไหม้จ้ะพี่น้อง เด้ สี่ดอกจ้า เฮ็ดผึ้งขาไล่แล้วก็มาเฮ็ดผึ้งเขาดงจ้า มาเฮ็ดผึ้งไข่จ้า เอ้า โอ้ยขาเพิ่น นึกว่าบ่แม่นเนาะ <laughs> อีกจ้ะ จุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ผึ้งขาไล่จ้ะ
ขาลายยักษ์หม่องเก่าเจ้าประจำเฮาครับ
<laughs> เฮ็ดผึ้งไข่จ้ะ
จุ่มยักษ์คือกันเนาะ
จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ เอาเฮ็ดผึ้งขมิ้นจ้ะ นี่จ้าจุ่มหนึ่ง
เอาเพิ่งกระดงเนาะบัดเนาะ
จ้า อีกจ้า ตุ่นกันไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ
อันนี้เฮ็ดหยังหนึ่ง
เห็ดผึ่งทหารเนาะจ้าผ้าเอื่นเนาะ
เบิ่งลักษณะดอกครับ
สีเขียวจ้ะ
นี่ครับท้องเป็นไงหนึ่งหนึ่ง
เห็ดผึ่งไข่จ้ะโอ้ยดอกใหญ่เขาบวบเลย
อันนี้เห็ดระโงกเหลืองเนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้า
สิปล่อยไว้เป็นเชื้อเนาะ
จ้า เห็ดผึ่งไข่พี่เนาะจ้ะเนาะ
นี่
จุ่มงามๆ
งาม
เห็ดผึ่งไข่จ้ะ จุ่มเพิ่นจ้ะ อีกจ้า เดี๋ยวเก็บมาเรื่อยๆอยู่เนาะ
มันนี่กับป้ากันข้างเงียบเนาะน้องหนึ่ง
หมูนี่ จ้าเพิ่นไปผู้บ่จ้า <laughs> อีกเนาะจ้า โอ้หมูนี่หลายดอกอยู่เนาะ
แม่น
เอาเห็ดผึ่งไข่แล้วก็มาเอาเห็ดผึ่งแดงข้ามเขาเนาะจ้าเนาะ
ดอกใหญ่แล้วเนาะ
จ้า อ้าวบาทนี้เอาเห็ดกอใหญ่นะจ้าดอกแรกเลยที่นี่จ้าของมือนี้เนาะ
ก่อแดงก่อแดงก่อหลวงก็เอินเนาะ
จ้า เอาเห็ดกอแล้วก็มาเอาเห็ดผึ่งไข่ต่อเนาะ
นี่
อีกจ้า
ตะมุตะมิ
พอดีคำเนาะ
เอาเพิ่งไข่เลยกะ
ผึ่งเขาดงจ้า ดอกหนึงจ้า ท้องยังขาวๆอยู่นะ
งามอยู่
อีกจ้า อีกจ้าเห็ดผึ่งเขาดงนะจ้าท่าน
แก่แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า เห็ดผึ่งไข่จ้า เห็ดผึ่งเขาดงจ้า อ๋อนี่ก็เห็ดผึ่งแดงข้ามเกิดน้ำกันเลยเนาะ
แม่น พูดอีกดอกหนึ่ง
จ้า
เป็นเพิ่งกระดงเนาะ
จ้า เอ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดผึ่งไข่จ้าวันนี้ สองดอกไว้วิน
แม่น
เห็ดผึ่งขาลายจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ่งไข่จ้ะ
เห็ดชนิดนี้จะได้ออกออกด้นได้นอนหนึ่ง
แม่นจ้ะ
กับเห็ดเผิงคาลายนี่แหละครับ
อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ ฮะเห็ดผึ่งขาลาย ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะเพิ่นนอนเกิดเนาะ น่ะ
ไว้เป็นเสือซะหนึ่งหนึ่ง
บ่ให้วิน
ไปวันนี้ละ หรือเพิ่นมาน้ำกลนเพิ่นเอา
เห็ดผึ่งแต่เนาะจ้ะ
นี่ครับหรือว่าเห็ดผึ่งหว้า
เห็ดผึ่งไข่จ้ะ อยู่นี่หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะหมู่เดียวกันนั่งเกิดอยู่คนละฝั่งเนาะ
ผลอีกดอกหนึ่งวันหนึ่ง
จ้ะ นี่อีกจ้ะ
อยู่นี่เจ็ดดอกหนึ่งหนึ่ง
สองดอกจ้า
ฮะ มันนี่ก็ดอกงามคือกันเนาะ
จ้า
เอาเห็ดละโงกครับ มาพี่น้องหนึ่ง
จ้า จ้าจุ่มหนึ่งนะจ้ะ ตัวนั้นบานบ่อยวิน
อืม
บานไงเพิ่นเป็นเสือเนาะ แต่จุ่มเพิ่นนี่ละจ้ะ
กลับบ้านเพิ่น
เห็ดผึ้งข้ามจ้ะ
เห็ดละโงกแล้วก็ผึ้งข้ามเนาะมัน
จ้า
ขางามนี่เนาะ
จ้าจุ่มเห็ดผึ้งไข่เนาะจ้ะ
เป็นดินหาเม็ดแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
สิบ่แห้งหรอกครับ
อีกจ้ะ อีกจ้า อีกจ้ะ
อันนี้เพิงหอมเนาะ
น้ำอ้อยเนาะ
แม่นหรือว่าเพิงเล็บหมาครับ เห็ดเพิงไตไก่เพิ่นก็เอิ้นเนาะ
แม่นจ้า
เพราะว่ารสสัมผัสคล้ายๆไตไก่ครับเอาสีขาวแล้วก็มะยาว
สีดำเนาะจ้ะเนาะ
เพิ่งขะดงต่อ หมุนคักที่น้องนึง
นี่เด้อีกดอกหนึ่งเลยพี่
ได้แล้ว
นี่เด้
เดี๋ยว
หมุนน้ำเห็ดเนาะจ้ะ
เดี๋ยวเคลียร์หมองเคลียร์บอลก่อนนั่นนึง
จ้าตัวนี้จุ่มหน่อยเพิ่นเนาะจ้ะ
เห็ดหยังน้องนึง
เห็ดผึ่งขาลายน้องนึงว่ะอันนั้นเห็ดผึ่งเขาดงเนาะเกิดบ่ไกลกันปานใดเนาะ
ดอกใหญ่งาม
เห็ดผึ่งเขาดงจ้า
เห็ดหยังทั้งนั้นน้องนึง ออกกระจายอยู่เนาะ เพราะว่าเมื่อวาน พี่น้องหลายครับมื้อนี้ก็สิเหลือเก็บตกเนี่ยอยู่ดอกเนาะ
ดี ดอกงามนี่อย่างนึงว่ะ
อืม
อืมดอกงามเลยเนาะ
อืม
ดีจ้ะ ผึ่งเขาดงเนาะจ้ะ สองดอกจ้ะมองนี้ โอ้ยข้าไหมเนาะ คุณน่ะ น้ำฝนตก เห็ดผึ่งข้ามเนาะจ้ะ เริ่มดอกใหญ่เนาะ
แข็งดีบ่
แข็งดีไอวิน น่ะ เอาผึ่งข้ามแล้วก็มาเอาเห็ดผึ่งเขาดงเนาะจ้ะ เกิดน้ำกันเลยจ้ะ เห็ดผึ่งทหารจ้ะ
ดอก ดอกตูมเพิ่นเนาะ
สงสัยสีสีเขียวเนาะเพิ่นเลยคือเอิ้นเห็ดผึ่งทหาร <laughs> อีกจุ่มหนึ่งเนาะจ้ะเห็ดผึ่งเขาดงจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้าเห็ดผึ้งข้าวดง เห็ดผึ้งข้าวดงจ้า เห็ดผึ้งข้าวดงจ้า
พอดีบ่
แม่นจ้า มีอีกจ้า เลี้ยงแถวกันเลยจ้ะมองนี้ มีอีกจ้า เขาดงคือกันได้จ้ะพี่น้อง <laughs> อืมดอกหน่อยเนาะมองนี้เนาะ
แม่น
พอดีคำเลยจ้ะ นี่จูมตะเปาะเพิ่น อีกดอกหนึ่งจ้า เด้จูมเพิ่น ว่าจูมเห็ดเพิ่งไข่จ้ะ เห็ดเพิ่งดำจ้ะก็สิเป็นดอกแหลกหน่อยวินเนาะ
แม่นเพิ่นได้ทางซ้ายมืออีกดอกหนึ่งขี้ดินดอกนี้เลยดอกหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวเราก็ไปล้างอีกว่าเป็นหยัง อีกจูมหนึ่งจ้ะ นี่อีกจ้า
บ่ายไปสวงหนึ่งเนาะวังหันเนาะ
จ้า
เริ่มอีกแล้วครับเผิงดำหรือว่าเผิงทาน
เห็ดผึ่งเขาดงจ้า หลังจากเอาเห็ดผึ่งดำแล้วเนาะจ้า ตัวนี้ขาอ้วนๆเลย เอาเห็ดผึ่งขาขนจ้าหรือว่าเห็ดผึ่งเดือมเนาะจ้าเนาะ อ้าวเห็ดผึ่งเหลือมแล้วหรือว่าเห็ดผึ่งขาขนเนาะก็มาเอาเห็ดผึ่งเขาดงจ้า ยังจูมอยู่เนาะ เห็ดผึ่งหอมจ้ะ เห็ดผึ่งหอมแล้วก็มาเอาเห็ดผึ่งเขาดงจ้า เอาเห็ดผึ่งเขาดงแล้วก็มาเอาเห็ดผึ่งแตะเนาะจ้า เห็ดผึ่งแตะแล้วก็มาเอาผึ่งเขาดงจ้า
อืมดอกนี้งามเนาะ
จ้า เอาอีกจ้า อีกจ้า นี่ดอกใหญ่ๆนี่นะ อีกจุ่มหนึ่งจ้า อีกจ้ะ นี่วิน
เลยอีก มือ ข้าเครือใหม่และกล่องก็ได้
<laughs> นี่อีกจ้า ผึ้งข้าวดง
อืมงามงาม
โอ้ผึ้งข้าวดงแล้วก็มาผึ้งแดงข้ามจ้า
เฮ็ดหยังทางกันบาน
ผึ้งไผ่จ้า
ไก่กันนี่แล้วนะครับผมผายกระตาเพราะว่านักน้องหนึ่งว่า <laughs> เฮ็ดดอกหน่อยร้ายเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าเห็ดผึ้งไข่เนาะจ้า
เห็นเริ่มเห็นแดดจางๆนะครับ เฮ็ดหยังละวันอยู่เงากอ
เห็ดผึ้งข้าวดงจ้า
ทุกเทื่อนี่มองนี้สิ
โอ้
ดอกใหญ่ขาใหญ่งามเนาะ
แม่น ข้าหักใหม่เนาะ
เบิ่งสีเพิ่นยังบ่ทันเซาลาอยู่ครับ
เห็ดผึ้งข้าวดงดอกนี่วินมาเฮ็ดหยังเนาะเช้านี้เนาะ
เนี่ยบ่เห็นครับ
ดอกหนึ่งจ้า อืมตัวนี้ค่ะถือแมงกินเนาะ เอาเห็ดผึ้งแดงข้ามเนาะจ้าเอ้ากุญแจรถน้องหนึ่งก็ลงมานำคือกัน <laughs> จากเมื่อละวะเนาะ
เพิ่นอีกเพิ่นอีก
นี่จ้า เริ่มใหญ่แล้ว <laughs> นี่
แล้วนะครับหลังจากเก็บเห็ดผึ้งแดงข้ามแล้วตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีแล้วครับ มื้อนี้น้องหนึ่งสิได้ไปส่งเห็ดอยู่นะครับ เพราะว่ามื้อนี้วันจันทร์นะครับไปไปเบิ่งเห็ดกับน้องหนึ่งกันครับบาน
เดี๋ยวจ้าพี่น้องเฮ็ดของเฮาเนาะจ้ามื้อนี้ก็มันจ้าเต็มตาหมอกกอกเลยเนาะจ้าเนาะ
ตาใหญ่ตาหน่อยเฮาเอาใส่ผักเอาแบบบ่
จ้า
หลายอย่างหลายชนิดเนาะเห็ดมื้อนี้เนาะ
เฮ็ดผึ่งเขาดงเฮ็ดผึ่งข้ามผึ่งไข่ผึ่งค้าลายเนาะจ้า
ผึ่งทหารก่อแดงดอกหนึ่งละโงกจูมหนึ่งครับ
จ้า จ้า เนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปวันที่สิบเก้าเนาะจ้าตรงกับวันจันทร์เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าน้องหนึ่งกับพาพี่น้องเขาป่าน้องแปลกเนาะจ้าเนาะจ้าบ้านน้องแปลกตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาเนาะจ้าก็ถือว่ามันสุดยอดเลยจ้าพี่น้องเต็มตาใหญ่เฮาเนาะจ้าตาหน่อยก็ใส่ใบแบบสีเอาไปแถมพี่น้องไปส่งเฮ็ดเนาะจ้าถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินวินสิ มันเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อพี่น้องก็สิได้เข้าหาเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับเนาะ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับเนาะ ทางด้านการบอกหมองบอกไม้ครับ เห็ดในป่าใหญ่ของเฮามื้อนี้ก็ถือว่ามาตรฐานวินวินคนหากินแหลกคือเก่านะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ก่อนจากกันนะครับเนาะ ขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่าน จงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับ อย่ามีโรคมีภัยหลายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจครับสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ